มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันครับ
ไม่ สมมุติว่าหลายๆ ห่อไป เพื่อไปไว้ตักเจ้าของซะเดี๋ยวเนี้
อ้าว ตัวกินบ่เป็นสิง่ายเจ้าก็ได้
กินข้าวกับบ่แซ่บดอกกับพะเนี่ยนี่ บ่เสียงแล้วกินตัว บ่หันสมหัวซื้อมาสามห่อ ต้องไปไว้ตักแล้วคุณแม่ บ้า อ้าว เอาไปกินแล้ว
ของแซ่บเนาะ ข้อยก็สิกินผู้เดียวแหล้วเนาะ
ข้อยก็กินเป็นอยู่ดิ เอาไปไว้ตักเจ้าของพี่น้อง ย้านคนได้กิน แต่กี้คนว่าแต่แพงความกินเนาะ เสียงกินนะ บัดนี้คำเขาใหญ่เนาะพี่น้อง ตีกันบัดนี้ ตีกันที่หานี่มันคือคำเขาใหญ่แท้พะนะ คำเขาตัวบักตุ้มนี่ว่าซั่น เจ้าของเอาสมงัวไปเสี่ยงเฮาสองห่อไว้ใต้ตักเจ้าของแม่ มาคุ้นดีแท้ นี่เสี่ยงมันไปแต่กินแต่กูนี่เนาะ
นึกว่าแต่เจ้ากินบ่เป็น
บ้า มีปากเป็นแต่เจ้านั่นบ่
สุเตียเจ้าคือบ่มักจักเตียจั่น
ตะกี้ก็เสียดายเนาะ ตะกี้ เอากับข่อยรอ รอพะยะนี่ ไปตำหุ่นน่ะ ไปตำรวจ เดี๋ยวนี้จะเป็นเอว จะเป็นก้น <laughs> หู จะเป็นข่อยนายหลายซะ
เอา
ตะกี้น่ะหุ่นเป็นนายแบบ มันเสียไปใส่เบิดหุ่นแบบนั้น มันเหลือแต่ผมสามเส้นอยู่เนี่ย
เจ้าก็ไล่เบิ่งอายุแน่ หนึ่ง สอง สาม มา
บ่เกี่ยวดอก บ่เกี่ยวดอก คันคนหล่อจังไหนก็หล่อคือเก่า
เอ้า
คนตะกี้นะ สะออน สะออน
เจ้าคือสิเว้าประวัติให้พี่น้องฟังคักแท้
บ่เว้าประวัติจังไหน หล่อจังหยังน่ะ ข่อยมักว่าคนนั้นหล่อตัว หุ่นน่ะไปนางแบบไปลงหม่องใดอยู่สิ พุ้นน่ะ ย่างมาดจังหยังนี่ ไอ้นี่ หดลงเบิดพี่น้องเอ้ย กูจะเป็นเสียดายซะ
ทีนี้เจ้ามักข่อยบ่
ไม่ คันว่าว่าเฒ่าซ่ากันเนี่ย กูหาผัวใหม่แล้วเด้อบักหลาเอ้ย กูบอกมึงให้เด้อ กูอยู่นำมึงก็ย้อนกูเฒ่าซื่อๆดอก
เจ้าเว้าแต่เจ้า
คันว่าเฒ่ากูหาผัวใหม่แล้ว
เจ้าลองถามข่อยกลับคืนเบิ่งแน่
เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกเด้อ ข้อยบอกให้เด้อ
เจ้าคิดว่าข่อยสิ
อันนั้นมึงบ่ต้องกินดอกกัน
เอา
คันมึงเรื่องมากกับกูน่ะ ไม่หยังล่ะบัดนี้
เอามา ข่อยบ่ทันอิ่ม
ว้าย เว้ารู้นี่แหม่ ไปเว้าคือเจ้าของนี่คักเนาะ บ่เอาก็ได้ดิ กูแข็งแรงอยู่ดิ
ฮะ
กูแข็งแรงอยู่ดิ
นี่ยังแข็งแรง
เจ้าของไง ย่างก็เฮ็ดโตอยู่คือเจ้าผู้เฒ่านี่ เฮ็ดให้มันบึกบึนอกสามสองสิได้แม่ เฮ็ดหยังแม่
อย่าปาก กินข้าวแล้วเจ้าสิ
โอ้ เจ้ามาเว้าอยู่นี่ นี่
เจ้าสิทำการบ้านบ่
บอกแตงต้มนี่มาเว้า เหี่ยวเบิดไปแห้งแล้ว จะมาติ คือว่าติกินเถอะ นี่กิน
เอาส้มมาให้ข่อยกินนำแน่
กินมันเบิด